โอ้โห โดนอีกแล้ว ด่านที่แล้วก็โดน โดนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ กรุณาดับเครื่องยนต์และลงจากรถด้วยค่ะ
โอเคครับ โอ้ยด่านที่แล้วก็โดน โดนอีกแล้วด่านนี้ อ้าว เจอกันอีกแล้วจ่าสวัสดีครับว่าไงครับผม
สวัสดีครับ เมามาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้เมาครับ
เทศกาลแบบนี้เมาซะแล้ว
ใครบอก ใครบอกจ่าก็พูดไปเรื่อย
รู้ไหมครับ เมาแบบนี้มันอันตรายทั้งต่อตัวเราและผู้ร่วมเดินทางด้วย
จ่ารู้ได้ไง ผมเมาผมก็ปลอดภัยของผมไม่จ่าพูดไป
แบบนี้เมาแน่นอนแล้ว
อืม
ถ้าเมาแล้วขับ สอหอจับมันเสียเวลา ที่ผมเตือนมา เพราะมีอัตราความเสียหาย บอกกันวันนี้ไม่อยากให้มีอันตราย ทุกวันมีตาย วันละหลายหลายพัน
ผมต้องขอโทษจ่าด้วยนะครับ ผมในนี้ผมจะไม่เมาแล้วครับ แล้วผมต้องทำยังไงต่อไปครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญตัวไปตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
ได้เลยครับ พาผมไปเลยครับแองเอ้ยไม่น่าเมาเลยกู เมาไม่ขับ เข็มกัดก็ได้โว้ย
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานผู้บังคับสถานการณ์ดอนเมืองครับ